อ๋อสวัสดีครับทุกคน นี่ไม่ใช่รายการรีวิวราเมงนะครับ แต่ว่าขอกินก่อน อ่ะใหม่เปิดดีๆนะครับ วันนี้ครับเรากลับมาเยี่ยมเยียนคาเฟ่สัตว์แห่งหนึ่งที่เราเคยไปเที่ยวมาเมื่อประมาณ30 กว่าปีที่แล้วครับทุกคน
เราอะเคยมาเที่ยวตั้งแต่เขาอยู่ที่เก่าจนเขาย้ายมาที่ใหม่แล้ว
ใช่ครับเมื่อประมาณ 3 ปีที่แล้วเมื่อกี้เวอร์นะครับไม่ถึง 30 ปี
เราก็เลยจะมาทำนอกใจหมากัน
ครับ แต่ว่าปัญหามันมีอยู่อย่างหนึงครับทุกคน
ขณะนี้เป็นเวลา
ประมาณ3 โมงครับ
แต่ว่ารอบที่เราได้เป็นเวลา
6 โมง
เราก็เลยมาเติมพลังกันค่ะทุกคน
<laughs> ต้องกินประมาณ100 ชามครับถึงจะได้เวลา6 โมงพอดี
ด่า
ครับ ก็เดี๋ยวขอกินข้าวก่อนนะครับ อุ้ยของเช้งเมนูอะไรอะน่ากินมาก
ซูเคเมง
และที่สำคัญทุกคนดูนะครับ ไม่มีผักเลยครับ ในที่สุดครับทุกคน
หลังจากเดินล่อนมา3 ชั่วโมงก็ถึงเวลารอบของเราแล้ว
ครับ ตอนนี้เราอยู่ข้างใน
Little Zoo Cafe
ครับ
ไปดูกันว่าเขาจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง แล้วน้องๆที่เราเคยเล่นเขาจะยังอยู่หรือเปล่า
ภารกิจของเราวันนี้ครับ เราจะมาตามหาน้องเรเชลสุดที่รักครับ
ใครจำน้องเลเชลไม่ได้เดี๋ยวขึ้น flashback ให้ดูน้องเขาคือน้องคอกกี้ตัวนี้
มาหา
น้องเลเชล ดูมันอุ้ยมันน่ารักมันติดอีล็อกแล้วว่ะ
เรเชลอ่ะ
ดูน้องน่ารักอ่ะ มาดูว่าน้องเลเชลยังอยู่ไหม
ใช่ ไป ดูกันเลย
ตัวไหนคือเลเชล
ตัวไหนคือเรเชลอ่ะ
ดมเป้า
ตัวนี้เปล่า
ดมเป้าหน่อย
น้องชื่อเรเชลป่ะลูก
สำนวนหน่อยโอ้โหโอ้โหดีค่ะฮัลโหลทำไมลูก
ชื่อเรเชลป่ะ ตัวนี้มันขอนนะ
หนูคอนใครลูกหนูโมโหใครลูกหนูโหโมใครลูก ไม่ชอบมัน
อุ้ย
โฮโมทำไมอ่ะ
ขอนกล้องหรือเปล่า
หนูไม่ชอบกล้องเหรอลูกเหรอฉันว่าคือคนนี้หรือเปล่า
ตัวไหนคือเรเชลครับ
คนนี้ใช่ไหม
นี่เรเชล เรเชล
น้องเลเชลจำได้ไหมลูก
เรเชลจำพี่ได้ไหมลูกเรเชล
จำได้ไหมคะน้องเลเชล
จำได้ก็บ้าแล้วมึงมา3 ปีครั้งไอ้นุชกูเป็นหมานะเว้ยโอ้เรเชลไหม
โอ้ยเลเชลโอ้ยเหมือนเดิมเลยเลเชลเหมือนเดิมเลยอ่ะ ว้า เลเชล
นี่เรเชลเปล่าไม่ใช่เนี่ย
ทำไมนิสัยเหมือนเดิมนี่อยู่นี่ ว้า
น่ารักเหมือนเดิมเลยเรเชล
โอ้มาเพื่อโดนเลเชลกอดนะ
เรเชล เขาจำเราได้หรือเปล่าใช่ไหมเราว่าเขาจำได้สำหรับคนที่รักคอกี้นะครับที่นี่จะเป็นสวรรค์ของคุณอย่างมาก
ทุกคนดมกลิ่นอีแฟรงค์อีโฟรอบตัวเราเต็มไปหมดน้องเลเชล
เดี๋ยวจะบอกชื่อน้องให้ทุกคนฟังนะครับว่าน้องชื่ออะไรบ้างนี่ก็เลเชลนะครับนี่ก็คือเลเชลนี่ก็เลเชลนี่ก็เลเชล
ไม่ขู่ลูก ขู่ใครลูกอุ้ยตูดปุ๊กปิ๊กมากเลยอ่ะเนี่ยแหละจบแค่ตรงนี้แหละเราอยู่กับตรงดงคอกกี้นั่นแหละความสุข
<laughs> คุณกิติครับมีหมาอู้งานหนึ่งหน่วยครับ
เอ้ยยำยุ่งขนาดหลบไปในถ้ำยังจะมายุ่งอีก ใส่เฮ็ดไป
เลเชลกลับมาที่เลเชลต่อนะครับตัวนี้คือเลเชล
น้องเขาน่ารักมากรับแขกมาก เก่ น่ารักจังเลย
Meanwhile.
มันจะมีตัวหนึ่งครับที่เสียงดังกว่าเพื่อนแต่ตัวนั้นไม่ใช่หมาครับทุกคนนี่
ไม่พอใจแล้วด้วย
มันเดินหนี
เดินคอแก่มาแล้ว
มันไถหนีไปแล้วเราต้องไล่ตามไปไหนอะลูก
ทำไมไม่พอใจอะไรเหรอรำคาญนุชโอ๊ยคอเกมแล้วน่ะ
ก็ดู
น้องจะขึ้นน้องจะขึ้น
กรอบเปล่า มาขึ้นแขนมาอุ้ยเอาแล้วเอาแล้ว
อุ้ยขึ้นด้วยขึ้นด้วยเอามา
เอามาอีกก้าวหนึ่งสิลูกโอ้โห
มาเปล่ามาเปล่า
เฮ้ย
นี
เก่งน่ารักโอ้แขนเป็นรูพรุนหมดแล้วกู
่
ขอกอดด้วยเลยขอกอดด้วยขอขึ้นด้วยขอขึ้นด้วย
โอ้โหหนัก หนักกิโลจะมาเกาะ
อีสกปรกนุชสกปรก
กู ได้ขี่นุชแล้วดีดเหรอ
ทำไมอ่ะ เป็นอะไร ร็อคมันรังเกียจดูดิมันเขี่ยเท้าอย่างเลยแบบเช็ดกับกำแพงอ่ะ
อีไปก่อของสกปรกมา
คือเราก็อาบน้ำมาไงไม่ต้องเห็นต้องรังเกียจกันขนาดนั้นเลยไม่ต้องมาขึ้นเลยงอนแล้วแม่ขึ้นแล้ว
เอ๊ะ ขอขึ้นหน่อยดิ
คนอยากกูจ้าเลยนักเลงมากนบนักเลงไหมเนี่ย
เอาแขนมาเด้ไม่งั้นพี่จิกนะดูดิพี่จะแครชพี่โยกหัวเอ้ยใครเดินผ่านใครเดินผ่าน
เกเรจากทุกคนเลย
เออ
ทำไมอ่ะ
มันขึ้นอีกแล้ว
ขึ้นอีกแล้วเหรอ
คราวนี้ไม่ยอมลงด้วยอ่ะ
ร็อคจะกลายเป็นลูกกระจอกเขาแล้วล่ะ
โอเคครับลูกพี่ครับ
กิ่งไม้เดินได้พาไปส่งที่อื่นเด้
เอาไปตรงนู้นไหมครับ
พาไปอีกฟากเด้อยากข้ามฟากโต
ไปตรงนู้นนะครับ
ดีมากดีมากลูกกระจอกพอใจแล้ว เฮ้ยน้องจิ้งจอกหูกลาง
ตัวนี้อะไรเนี่ยก้อนขี้
เฮ้ยก็นอนอยู่อย่ามาบูลลี่
เราเข้ามาแดนนี้ก็จะพบกับสำลีแล้วก็ก้อนอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยนะครับ
ดมกางเกงกูทุกตัวคือกางเกงมีกลิ่นอีแฟรงค์อีโฟไงดูดิโอ้โหโอ้โหจะสวมกางเกงฉัน
เฮ้ยได้กินหมาโง่โง่ได้กินหมาโง่โง่สองตัว
<laughs> ว่าไงลูก
ฉันโดนนักเลงตัวจิ๋วลุมมาลุมกันดมมัน
แมวโดนไล่ที่
แมวมองแรง
แมวมองแรงว่าไงคะหนู แมวก็จะดมได้เหรอ
กูจะสวบมึง
มา <laughs> เมื่อคุณเข้าเรียนแต่คุณไม่เข้าใจสิ่งที่อาจารย์พูดเลยแม้แต่นิดเดียวและนี่คือสภาพของคุณไม่ใช่แค่คุณคนเดียวเพื่อนของคุณก็ด้วยสภาพเดียวกัน
ไว้น้องเมียแชท
น้องภรรยาแคทนะครับทุกคน
ชื่อสุภาพของเมียแคทคือภรรยาแคท
ใช่ตัวนี้เขาเคยแบบว่าฝากรอยแผลไว้ที่คอร็อคมา3 ปีที่แล้ว
เคยสวมล็อกไว้
เอาน้องเกลียดกูมากน้
น้องไม่อยากอยู่กับล็อก
องเกลียดกู
เอาแล้วนี่คืออะไรอ่ะอยากออกมาเหรอลูก
รับแล้วนะ
น้องอยากออกมาน้องอยากออกมาเล่นด้วย
หรือว่าอาจจะเป็นตัวนี้วะที่ฝากรอยแผล
ตัวใดตัวหนึ่งในสองตัวนี้แน่นอนครับ
มีคนอยากอุ้มจิ้งจอกเก้าหางครับ
ดูหูน้องดิ
โอ้
อุ้ยน้องสั่นน้องกลัว
นี่หูหรือปีกเครื่องบินครับ
น้องแมวไม่มีขนกำลังหลับอยู่
วิน้องน่ารักน่าดูมากผิวหนังของน้องนั้นสัมผัสเหมือนหนัง
หยุดเลยนะ
ไก่หนังไก่หนังไก่หนังไก่
ฉันรู้นะว่าแกคิดอะไรน่ะ
หนังไก่ไง
เฮ้ยอย่าน้องเขานอนอยู่เดี๋ยวน้องเขาสวบนะมีบางอย่างย้อยลงมา
อะไรอะ
มีก้อนพุงย้อยลงมา
ก้อนอะไรอะ
จากบ้านแมว
ล้นที่นอนออกมาขนาดนี้
นอนจะล้นออกมาแล้วขยับตูนหน่อยค่ะเดี๋ยวตกค่ะ
เฮ้ยโอ้โห มันคิ้ว
น้องคนนี้ขี้กลัวเล็กน้อยเราต้องแบบว่าค่อยๆตั้งกล้องน้องเขาเป็นหมาไม่มีขนแก
แต่เขาก็มีขนหย่อมแหย่มอยู่นะเช้ง
แต่พันธุ์เขาคือแบบ american hairless เขากลัวกล้องเราเว้ยเขามองเห็นกล้องเราเป็นยานอวกาศ
และอันนี้อะไรหาที่นอน
ส่วนนั้นหาที่นอนโอ้ยอ่ะให้ดมให้ดมให้ดมลูก ไม่กัดไม่กัดเราไม่กัดนะ
ได้กลิ่นหมางอๆสองตัว
เอ้ย
อุ้ยอุ้ยจักระเดียมน้องไม่มีขนน่ะเหรอ
เฮ้ยขอจับได้ไหมขอสัมผัส
ค่อยๆค่อยๆให้น้องดมก่อน
อู้อันนี้เหมือนมากเลยสัมผัสเหมือนเลยอันนี้
หยุดเลยนะหยุดเลย
น่ารักนะน้องน่ารักครับพันธุ์อะไรนะเขาบอกว่า American hairless
American hairless
hairless hair แล้วก็ less ที่แปลว่าไร้ขน
ไม่มีขนส่วนนี้แมวสฟิงหรือเปล่า
อันนี้ดูแบบดูงงกับชีวิตว่ากูจะนอนตรงไหนดี
เราฉันอยากเล่นกับน้องเขาอะ
ได้ตัวนี้เขาจะค่อนข้างตื่นกล้องนะครับเขาจะไม่ค่อยชอบกล้องเท่าไหร่
อุ้ยแต่เขารักฉันเขารักฉัน
เขาจะค่อนข้างขี้อาย
โอ้แต่เขารักฉันโอ้
โอ้มีคนมาขอซบด้วย
โอ้ยโนโนโน ฮัลโหล
เฮ้ยน่ารักเหมือนหนูทอดนิดหน่อย
อย่าบูลลี่น้องเซ น้องจะมานั่งตักตลอดเวลานะจ๊ะ
ไม่ถามสักคำว่าคุณพร้อมหรือเปล่าคุณอาจจะปวดฉี่อยู่ไม่สนใจนั่งทับเลยครับ
ล็อกมีคนรำคาญกันด้วย
<laughs> ดู
ไม่ชอบ
มองแรงมาก
เอ้าหนูไปเข้าถ้ำแล้วเหรอลูกน้องเขากลัวกล้องเราอ่ะหยิบกล้องมาปุ๊บน้องกลัวปั๊บ
จริง
ดูดิ
เอ้ยขอขึ้นด้วยดิ
จะ เบียดกันเข้าไปเบียดเข้าไป
ขอขึ้นหน่อยหลบไปไอ้ขนฟู
แบ่งกัน แบ่งกัน
พี่จะนั่งพี่ไม่มีขนพี่จะนั่ง
โอ้ยไล่ทีได้ด้วย
แล้วว่าแต่เขาเป็นผู้หญิงผู้ชายอะเช้ง
ดูจากนิสัยก็รู้ว่าน้องเป็นตัวเมียดูดีออซอขนาดเนี้ย
มีความสุข
น่ารักหนูเคี้ยวจังเลยลูกแล้วดูหางหนูไม่มีขนเลยอะ
ก็กูพันแฮเลยจะให้กูมีขนเหรอไอ้นุช
ก็มีขนแค่ตรงนั้นนะ
แน่แหละขนทั้งตัวของกูอยู่ตรงนี้หมดแล้ว
หนูสวยจังเลยลูกเนอะสวยจังเลยลูก
หนูลูก ตอนหน้าผู้คนมากมาย <laughs> ตอนหน้าผู้คนมากมาย เออนวดหลังเอานวดหลัง
นี่นะนวด
โถรักสามเศร้า
โอ้
โถเอาสวบกันแล้ว
เฮ้ย
น้องตัวอะไรอะจดจิงโจ้
จิงโจ้แคะ
กินผมด้วยเขาบอก
จับได้แต่ตัวห้ามจับหัวนะ
จับหัวแล้วเขาสวบเหรอครับ
ใช่ค่ะเราเหมือนกับว่าเราไปหาเรื่องหรือท้าทายเขาค่ะเขาจะไม่ชอบนะ
อ๋อ ห้ามจับหัวจับหัวคือหยามศักดิ์ศรี
เฮ้ยน้องน่ารักน้องหน้าเหมือนจิงโจ้จริงด้วยอ่ะ
เอาก็มันเป็นจิงโจ้
มันเป็นจิงโจ้แคะไงตัวจิ๋วเดียว
จะให้หน้าเหมือนกระทิงไงล่ะ
เฮ้ยต่อยกับพี่ร็อคให้ดูนะเอาคันตูดเอาเกาตูด
ไปบูลลี่น้อง
ต่อยกับพี่ร็อคให้ดูหน่อยเหมือนคลิปที่แบบจิงโจ้ต่อยกับคน อยากเห็นอ่ะ
เฮ้ยอุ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 ้ย
ต่อยไม่เจ็บค่ะแต่เล็บยาวคนนี้ชอบหยิก
หยิกหยิกไงอ่ะหยิก
มือเขา
อ๋อ
ชอบเอามือหยุม
งี้
อ๋ออุ้ยเขาหยุม
อุ้ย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 
อุ้ยหยุมหมา
เห็นป่ะ
หยุมหมา
เห็นป่ะหมาไปดมหน้านิดนึง ควรเลย
โอ้ยดมหน้าหยาเหมือนเอาตีนมาแนบหน้าพี่
เอออย่า
Help me. Help.
เอ้ยอย่ามาจับ
อะไรอ่ะ
อย่าลังแก
นี่คือดาวเด่นที่นี่ไว้เขามาหาฉันเหรอ
เขาคือหมูคูณ
เดี๋ยวหนูอยากชิมกางเกงหนูชิมกางเกงไม่ได้
แล้วหนูมาไง
อ้าวแย่งซีนเลย
แย่งซีน
เฮ้ยมาหาล็อกแล้วมาหาล็อกแล้ว
เฮ้ยมีอะไรให้ชิมเปล่า
เฮ้ยน้องอ้วนมากโคตรอ้วน
นี่ดูตัวมันเลย
ใหญ่กว่าลูกบาสพูดเลยนี่ล็อกจะขอท้าทาย
เขามีบริการให้เราขี่และคูณได้ครับทุกคน
หมายถึงให้และคูณขี่
เอาเหรอ
มาให้หมูขี่
ทำยังไงครับ
ต้องโก่งหลัง
ทำท่าเดียวกับโอ้โห
หมูขี่หลัง
ลุง
นุชเป็นไรนุชเป็นไร
หลังลุงจะหัก
เฮ้ยอะไรแค่นี้เองโอ้เบาๆ
มึงมาลองไหม
เบาเท่าชิวาว่า
10 ตัว โอ้น้องจะลงน้องจะลง
My back โอ้โห
17 โล
มันเหมือนโซฟาเลยอ่ะ
หนูลูก17 โลน่ารักจังเลยอ่ะ
ดูดิครับ ลองที่หลังบ้างไหมล่ะเช้ง
ไม่เป็นไรอาขาอาแขน
น่ารักจังดูดิ
เป็นปลาดาวเลย และคุณไม่ไปกู้อวกาศกาแล็กซี่แล้วเหรอ
น้ำ <laughs> มันไปกอบกู้จักรวาลนะ
แล้วเดี๋ยวฉันไปเป็น I am Groot อุ้ยจะงับอ่ะเอาแล้วเขาลุกไม่ได้เหรอคะ
ลุก <laughs> ใช้คำว่ากิ้งอ่ะ และนี่ก็คือสภาพของคนหลังเลิกงาน
สลบสลาย
จริงๆมันสลบตั้งแต่เราเข้ามาแล้วไอ้สองตัวนี้ <sighs> หลังแทบหักครับทุกคน
คือคนเยอะมากนะคะ
ครับ
แล้วพูดเลยว่าอีแลคคุณตัวเมื่อกี้หนักมากจริงๆ17 โล
ครับบอกเลยว่าน้องๆทุกตัวที่นี่นะครับน่ารักมากนะครับอ้อนคนมาก
ๆเตือนอีกอย่างหนึ่งด้วยว่าถ้าใครจะมานะคะก็นัดก่อนก็ดี
ครับ
แชทไปถามเขาก่อนว่าคิวยังมีไหมไม่งั้นจะเหมือนเรานะคะ
ครับ
มาถึงคือบ่าย 3 โมงแต่เต็มทุกรอบได้รอบ6 โมง
ครับผม กลับมาถึงบ้านแล้วครับคุณผู้ดูครับคลิปนี้จะจบลงไม่ได้ถ้าเกิดเรายังไม่ได้เอากลิ่นของบรรดาคอกี้ทั้งหลายมาให้ลูกๆเราดมนะครับ
มีมากกว่าคอกี้สารพัดสัตว์เลยมีแรคคูนด้วย
ใช่ครับแล้วดูเป็นบ้าไปแล้วยังไม่ทันได้ดมเลย
แค่ได้ยินเสียงรถก็กรีดร้องแล้ว
พร้อมยังเช้งเตรียมตัวโดนตืบ
ว้าวว้าวอุ้ยดมใหญ่เลยอุ้ยจบดมหนักมาก
เจ๊เจ๊กินอะไรเจ๊เจ๊ไม่กินตัวอะไรเจ๊เจ๊ไม่กินตัวอะไรเต็มไปหมดเลย
สำนวนแป๊บดมใหญ่เลยดมใหญ่เลยดมใหญ่เลยเฮ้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 ยไม่ให้ดมดีกว่าไม่ให้ดม
ห่วงห่วงเจ๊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 
ดูพี่
พี่ลองบ้าง หนีแน่
อย่าขัดขา
หนีแน่ขอดมหน่อย
อย่าขัดขา
ขอดมสำรวจหน่อยพี่ล็อกกินอะไรเยอะแยะผมได้กินหมาที่ไม่มีขาพี่หรอกผมได้กินตัวอะไรไม่รู้ที่ไม่มีขนด้วย
มันมีขาแค่ขามันสั้น
มันมีตัวที่ไม่มีขนมีขนขยอมเดียว
อุ้ยเด็กๆดมใหญ่เลยอะโฟเป็นไง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ๊ไปให้ใครมาซุกซุยมานั่งตักเยอะแยะ
โอ้โหน้ำลายทุกคนดูกางเกงของฉันสิ
ขอดมต่ออีกสักทีมันมีหลายอย่างมากผมสับสนไปหมดแล้วพี่เหรอหมูหมากาไก่แมวมีสิ่งที่เหมือนจิงจ้อด้วย
พอแล้ว มีหมูมีไก่ด้วยเหรอ
ตรงนี้ผมแอบได้กินนกยากุซ่าด้วยพี่เหรอนกยากุซ่ากอแขนที่ล็อกใช่ไหมอ่ะ
มันดมแบบพินิจพิเคราะห์มากเลยอะดมแบบมุ่งมั่นสุดๆไม่ไปไหนเลยเป็นนาทีแล้ววะ
ผมจะสำรวจ
แกมันงอน อีโฟงอนนะ ล็อกลูกงอน
งอนน่ะดมเสร็จแล้วงอนแล้วอะ
เป็น reaction ใหม่ไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนเด็กงอน
งอเลยพี่ล็อก
โอ้อย่างวันนะรักรักรักลูกๆรักเด็กๆไม่มีใครน่ารักสู้แฟรงค์โฟร์ได้แล้วนะโอ้โอ้โอ้
ระหว่างผมกับเลเชลเอาอะไร
เลเชล
ทำไม
<laughs> หยอกหยอกหยอกนั่นนะครับทุกคนถ้าเกิดว่าใครอยากที่จะสัมผัสน้องคอกกี้น่ารักน่ารักแล้วก็สัตว์ต่างๆก็ไปกันได้ที่ Little Zoo Cafe นะครับสำหรับคลิปนี้พวกเราสองคนก็ขอตัวลาไปก่อน
อยากเห็นพวกเราไปนอกใจหมาไปหาน้องคนไหนอีกก็คอมเมนต์บอกมา อุ้ยมันงอนน่ะ
มันทำหน้างอนดูดิ
ดูดิอุ้ยเป็น react ใหม่อะไม่กระทืบแต่งอน
พี่ลองอย่ามาจับ
คราวนี้ไม่กระทืบแต่งอน
งอนนะโอ้รักแฟงลูก
อย่ามาจับ
<laughs> ลูกงอน
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนลาไปก่อนบ๊ายบายวิว